กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด subscribe เพื่อรับการแจ้งเตือนไม่พลาดตอนต่อไป หรือกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้พริมรินอ่านให้ฟัง หากฟินสุดๆ ช่วยค่ากาแฟเป็น Super Thanks ก็ได้ค่ะ
ในสายลมเอื้อย
เรื่อง เมียเสือขาล ตอนที่สี่ แรงกระเพื่อมของพระนคร
มาหนึ่งน้อยหนึ่ง
เสียงหวูดเรือกลไฟ สะท้อนก้องผืนน้ำ หลังจากแล่นผ่านป้อมพระจุลจอมเกล้า ที่สมุทรปราการ ก่อนจะทอดสมอ เทียบท่าศรีพระยา กลิ่นถ่านหิน ผสมไอทะเล คลุ้งทั่วท่า กุลีแบกหาม ร้องโวกเวก แข่งกับเสียงรถลาก บนถนนเจริญกรุง ที่จอดรอรับผู้โดยสาร หม่อมราชวงศ์ ชนการ ปียานนทวงศ์ ชายหนุ่มวัยสามสิบกว่าปี ในชุดสูทสมัยใหม่ ท่วงท่าสง่างาม ก้าวลงสะพานเรือ กวาดตามองหาน้องสาว ที่เขาได้รับจดหมายแจ้งว่า จะมารอรับ ทว่า ภาพที่เห็นกลับเป็นมารดาของเขา ใบหน้าซีดเซียวระทมทุกข์ ราวสะเทือนใจเกินเอื้อนเอ่ย สวัสดีครับแม่ เจ้านิดแล้วครับ ไหนว่าจะมารับด้วยตนเอง ทุกทีกระตือรือร้นเป็นหนักหนา ชนการก้มกราบนอบน้อม เขาแย้มสวน แม้ยังคลางแคลงใจ ก่อนเอ่ยสั่งเด็กยกกระเป๋า เจ้าหนุ่ม ยกไปไว้ที่รถคันสีดำตรงนั้น ครับ เด็กหนุ่ม หิ้วกระเป๋าหลายใบล่วงหน้าไปก่อน หม่อมอภิรดีเงียบกริบ ฝ่ามือของหญิงวัยใกล้ห้าสิบ เย็นเยียบ ทว่าชุ่มเหงื่อ บีบมือลูกชายแน่น แม่รีบมาดักก่อนเข้าบ้าน เธอเปยเสียงเรียบ ผางพากันขึ้นรถยนต์ ที่ลุงเชยจอดรออยู่ ลุงเชย ขับรถไปก่อน ชนการสั่งลุงคนขับรถ แล้วจึงค่อยหันกลับไปทางมารดา ว่ามาเลยครับ น้องของเรา อภิรดีสะอื้นจุกขึ้นมา กลืนก้อนเศร้าโศก ค่อยพูดแผ่วเบา ถูกส่งไปเป็นเมีย ให้ ผู้เป็นแม่ ยกมือกุมท้องที่ก้อนเดิม เคลื่อนลงแล้วจุกแน่น แววตาไหวละลิก ปริ่มหยาดน้ำ ชนการ รีบหยิบผ้าเช็ดหน้าส่วนตัว ยื่นให้มารดา ท้องวูบโหวงขึ้นมา ทั้งที่ยังไม่ทันได้ฟังความจนสิ้น ไปเป็นเมียเสือขานที่สิงห์บุรี น้อง หม่อมราชวงศ์หนุ่ม พูดออกมาได้คำเดียว เขาอึ้งงันด้วยความสับสน แต่น้องเพิ่งจะสิบเก้า เจ้านิดเพิ่งเรียนจบ แต่ทำไมเป็นเสือขาน เขาเป็นใครกันหรือ หนุ่มพระนครมีออกถมถืด เหตุใด อภิรดี ยกผ้าปิดหน้า เสียงร่ำไห้รอดผะแผ่ว อย่างสตรีที่ได้รับการอบรม สูดน้ำมูก กลั้นสะอื้น เจ้านิดสุขสนนัก ตอนที่การไม่อยู่ น้องลอบหนีไปแสดงละครเวที ของหม่อมเจ้ารุจิพักษ์ ช่วยน้องด้วยการ ลูกต้องไปช่วยน้อง เธอลดผ้าลง แววตาแดงก่ำ จ้องบุตรชาย ที่บัดนี้ สีหน้าโกรธครึ่งบิดา ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ เมื่อรุ่งเช้านี้เอง พอเขารีบด้วย เกรงว่าลูกจะกลับมาเสียก่อน ชนการบีบมือมารดาปลอบใจ ตัวเขารู้ดีเชียวว่า เหตุใด บิดาจึงได้ขับไล่ใส่ส่งลูกสาว ไปไกลถึงสิงห์บุรี ไปเป็นเมียโจรชั่ว ขุมลำน้ำเจ้าพระยา เส้นทางลอบค้าของเถื่อน ที่บิดาหม่อมราชวงศ์ประยูร ริอ่านกระโดดลงไป รวมกับพระสหายอีกคน ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่า เงินทอง ชื่อเสียง ผมจัดการเองครับแม่ ไม่ต้องกังวล เขาตบหลังมือเหี่ยวของมารดาเบาๆ ให้คลายใจ ทั้งที่ในเวลานี้ ข้างในของเขา กำลังหนักอึ้ง ถึงภารกิจนี้ แม้เป็นเวลาไม่กี่ชั่วโมง ทว่าน้องสาวได้ตกอยู่ในมือของโจรโฉด ดอกกุหลาบในมือมาร ที่ไม่รู้คุณค่า บีบขยี้ จนป่านชะนี้ มิรู้ว่าจะชอกช้ำสักเพียงใด ขณะที่ชนการและอภิรดี เดินทางกลับเข้าบ้านพักหลังงาม ในย่านถนนราชดำเนิน ช่วงเวลาใกล้พบค่ำ กำลังหาทางช่วย ส่วนน้องสาวกลับอยู่ในอีกโลกหนึ่งที่ตรงข้ามกันโดยสิ้นเชิง เมืองเล็กๆ หลังเหลี่ยมเขา มืดเร็วกว่าพระนคร ไอร้อน และแสงสีทองอ่อนเดียว คือตะเกียงเจ้าพายุ ที่เงาวูบไหว ทอดบนผนังไม้เก่า ห้องพักชั้นสองของซ่องนางเอียด ไอ้ลูกเลว แกมันเกิดมาจากความอัปปี มีแต่ความชิบหาย วานิดาผวาเฮือก หอบหายใจจนล่างสะท้าน เผลอยกมือขึ้นจับใบหน้า ซีกที่บิดาฟาดลงแรงเมื่อหลายวันก่อน ในตาหวานกับพริบปรับแสงความมืดภายในห้องเล็ก ภาพแสงเวทีละคร สาดลงบนเรือนล่าง ยามเธอกีดกายทับซ้อนเข้ามา ฉันคงไม่มีวันได้กลับ ไปเล่นละครเวทีอีกแล้ว วานิดาลำพึงเบาๆ ตกอยู่ในห้วงคะนึง จนลืมสังเกตถึงลมหายใจหนักของอีกคน ที่นั่งนิ่งอยู่ตรงหลืบเสา เสือขาน นั่งพิงฝาไม้ จ้องเธอมาสักพักแล้ว ลมหายใจของเขากระชั้นพุ่งพ่าน กำกัดไม้ขีดไฟ ทิ่มกลางฝ่ามือ นาฬิกาพกของพ่อในกระเป๋า ร้อนเผาลาวโดนลวก อย่ามัวนั่งอ่อยส้อย แม่โก้รู้ วานิดาสะดุ้งเฮือก ตกใจจริง หันควับ โจรนั่งอยู่ตรงนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่ เธอมองจานสังกะสีที่เขาใส่ออกมาใกล้ จึงค่อยเริ่มได้กลิ่นบุหรี่อ่อนๆ ลอยบางเบา ราวกับเขาเพิ่งดับไปไม่นาน กินเสียให้อิ่ม ค่อยขึ้นสวรรค์ เธอสะอึก ขบกรามจนเจ็บฟัน หลุบตามองพื้นไม้ ขณะที่มือกำผ้าซิ่น ขึ้นเอ็นขาวปูดโปน เสียงต่ำกั้วหัวเราะของเขา ยังสะท้อน ราวกับคลื่นในลำคอ ทำไมเงียบ ไม่ปากดีเหมือนเมื่อเย็น เสือขาน เหยียดขาออกหนึ่งข้าง ยกลำแขนพาดเข่า ที่ชันขึ้นอีกข้าง พิศมองผิวขาวพอง ทะลุความมืด ขายแสงของดวงจันทร์ ผมดัดลอนยุ่งนิดๆ แต่ยังเรียบร้อยกว่าอีสร้อยสาวซ่อง ที่เพิ่งหวีผมเสียอีก ส่วนวานิดา จ้องจานนิ่ง กลิ่นปลาเค็มตากแห้ง และน้ำพริก โชยขึ้นมา พาให้น้ำลายสอ แม้ว่าไม่ใครชอบเท่าไหร่ แต่อย่าหวังว่าเธอจะกิน เธอใช้มือ ใส่กลับไปทางเสือขาน ฉันไม่กิน พี่เลี้ยงของฉันอยู่ไหน เฮ้อ แม่ผู้ดี เอาตัวเองให้รอดก่อนเถิด ค่อยมีน้ำใจนึกถึงผู้อื่น เขาขยับเท้าเตะขอบจาน จนกระเด็นไปใกล้เธออีก มึงแดกเสีย ก่อนที่กูจะเอามึงทำเมีย ไม่ วานิดาตอบเสียงเรียบ ใช้เท้าใส่จาน กลับไปทางเสือขาน ไม่ <laughs> คงอยากมีผัวจนตัวสั่นแล้วสิ เขาขยับลูกคอบิดปาก ร่างสูงใหญ่ในชุดเดิม คลานออกจากที่มืดช้าๆ ใช้มือปัดจานสังกะสีจนกระเด็น ไปชนผนังห้องล้มคว่ำ กลิ่นปลาเค็ม ยิ่งโชยคลุ้ง วานิดาผวาถอยหลัง ยันตัวเองด้วยฝ่ามือชื้นเหงื่อไปตามพื้นกระดาน จึงค่อยเห็นเขาชัดขึ้น เมื่อแสงตะเกียงส่องใบหน้าแก่งเข้ม คุณพระช่วย ใหญ่เธอจึงไม่เฉลียวใจตั้งแต่เมื่อกลางวัน ผู้ชายคนนี้ คือโจรเถื่อนเต็มขั้น ในตาสีมืดแวววาวเหล่าเจ้าป่าออกล่า ภาพวัยเด็ก วันแรกที่เธอเดินเข้าคอนแวนต์ทับซ้อนเข้ามา หากไม่แก่งจริง ฉันคงไม่รอดอยู่ในนั้น คิดจะข่มฉันหรือ วานิดา ยกเท้าขวายันอกแกร่ง สัมผัสผ้าฝ้ายเนื้อหยาบ เปียกเหงื่อ ที่ปลดกระดุมลงมาหลายเม็ด จนเห็นรอยสักแปลกประหลาด สร้อยสังวาลรูปยันอาคม หยุด ไอ้โจรชั่ว เธอหวีดเสียง ส่งสายตากล้าวอย่างไม่ยอม แต่มือกร้าน จับข้อเท้าเธอทันควัน อีกมือ สอดใต้รักแร้เธอ โยนร่างเล็กหล่นบนฟูก ตามด้วยร่างหนาใหญ่ของตัวเอง หัวของเธอกระแทกฟูกนอนบาง ลายดอกไม้เขียวแดง ลอยค้ำด่างเป็นดวงดวง กลิ่นอับชื้นฝุ่น ฟุ้งกระแทกจมูก เธอเบิกตาอาฆาต เมื่อเขาลวบมือเธอขึ้นเหนือหัว ก้มหน้าลงมา ไม่คิดว่าพวกตะแคงตีนเดินจะกล้า เขาเอ่ยเสียงต่ำ กดจมูกลงซอกคอ สูดดมกลิ่นมะลิเจือส้มหอมหวาน เสียจนทรวงอกวูบไหว ทั่วร่างของเธอ เคลือบความสูงศักดิ์ สายเลือดที่เขารังเกียจ ยาพิษแห่งความเกลียดชัง ไหลวนแทนโลหิต ตั้งแต่เขาอายุสิบสองปี ทว่า เขากลับกำลังตื่นเล่า อย่างมาก โจรขาน บดตัวเองลง ขี้ยิ้มชั่วร้าย เจตนาให้หม่อมสาว ท้องไส้หดเกร็งเสียหน่อย เขาแสยะยิ้มเยาะ เบียดแน่น เคยเจอของใหญ่หรือไม่คุณหญิง ไอ้ชาติชั่ว ปล่อย เธอตะเบงเสียง ดวงหน้าหวานหวาดหวั่น ล่างเล็กสะดุ้งตกใจ ยามสัมผัสของแข็งทับลงหน้าท้อง <laughs> ดูท่ายังไม่เคย ไม่ลองเล่า เปลี่ยนแผนยั่วดู เขากระแทกลงกลางวางขา แทรกเบียดจนขาเรียวงามเปิดออก แนบเป้ากางเกงแข็งตุงลง ความซาบซ่าน พุ่งว่าไปทั่วล่าง จนเผลอหลุบตาลงมองผิวเนื้อเนียน ทว่า เสียงโครมคราม ดังสนั่นชั้นบนของซ่องนางเอียด ทำให้เสือศักดิ์ผงะตกใจ แหงนหน้ามอง เกิดอะไรขึ้น ลดาผวา จะเข้าไป แต่แขนของศักดิ์วาดออกขวางไว้ ตวัดสายตาก็มอง เรื่องของผัวเมีย จะไปยุ่งทำไม ผัวเมีย ยังไม่ได้ตกได้แต่ง นี่มัน ตกแต่ง ตามข้อตกลง ไม่มีงานแต่ง เสือศักดิ์ ดีดมวนยาทิ้ง ระดานิ้วหน้า แหงนศีรษะตั้งบ่า จ้องตากร้าวกระด้าง ที่มีเพียงข้างเดียว ส่วนอีกข้างเป็นสีขาวโพลน ราวกับก้อนหิน เธอกลืนน้ำลายเอื้อก เมื่อกลิ่นผู้ชายไม่คุ้นเคย แทรกซึม อ่วนรอบตัว ขยับถอยหลังช้าๆ หมายความว่ายังไง ก็ ก็ พี่เลี้ยงสาวสงสัย วานิดาเพิ่งโดนจับได้ว่า แอบหนีไปเล่นละครเวที ได้ไม่กี่วันเท่านั้น ทำไมโจรชั่วคนนี้ อย่าพูดเรื่องคนอื่นเลย เราพูดเรื่องคืนนี้ดีกว่า เสือศักดิ์ใช้สายตามองอย่างมาดหมาย จนลดาวันขนลุกเกลียว พี่ชื่อศักดิ์ น้องคนสวยชื่ออะไร น้องคนสวย ในบรรดาคำทั้งหมด ที่เธอเคยจินตนาการถึงโจรป่าดิบเถื่อน เธอไม่คาดว่า จะได้ยินคำนี้ ศักดิ์ใช้ข้อนิ้ว ไหลกอบหน้าพี่เลี้ยง ในเวลาเผลอ ผมเรียบตึง ยิ่งส่งให้หน้าหวาน น่าค้นหา ในความเรียบร้อยที่ฉาบไว้ คือไฟ ที่รอวันให้คนอย่างเขาจุด ใช่ คนสวย ระดาวันอ้าปากค้าง ผวงแก้มละเลือก จากไอร้อนที่พุ่งขึ้นมา เธอกำลังถูกเกี้ยวพาลาสี จากโจรผู้ร้ายฆ่าคน ฉัน ทว่า ยังไม่ทันได้เอ่ยจนสุด เสียงปืนแผดก้องดัง มาจากทางหัวโค้งถนน เธอสะดุ้งสุดตัว กระโดดหลบไปด้านหลังเสือศักดิ์โดยไม่ต้องคิด เสือแก่น ศักดิ์แค่นเสียง เตรียมพร้อมชักปืน ดึงพี่เลี้ยงสาวให้หลบดงกระสุน เกิดความอลหม่านย่อมๆขึ้นทันที ในขณะที่มุมถนนหน้าซองนางเอียด กำลังเริ่มดวลปืนจากซุ้มโจรคู่อริ ภายในห้อง ที่อวนด้วยกลิ่นของกามารมณ์เก่าเก็บ กำลังเข้มข้นเช่นกัน วานิดา โยนเข่าถีบอกเสือขาน จนร่างของชายสูงใหญ่กระดอนออก เขามองอย่างไม่เชื่อสายตา เธอคานหนีไปอีกทาง ผางนึกขอบคุณ ที่บทเรียนการละคร ทำให้ร่างกายเธอแข็งแรงพอ แต่หญิงสาวบอบบางเช่นเธอ จะสู้โจรป่าเสือขานได้อย่างไร เพียงคานไปได้สองสามคืบ เขากระโจนพรวดเดียว ลากข้อเท้าคุณหญิง ดึงกระชาก หน้าอกของวานิดา กระแทกพื้นดังอึก เธอเม้มปากกั้นเสียง ตะกายตัว เขาดึงอีก จนเธอกลับไปอยู่ใต้ล่าง มือก้านโจร กระชากผมเธอขึ้น จนศีรษะแหงนไปด้านหลัง อีคุณหญิง มึงอยากโดนของดีครั้งแรกข้างหลังหรือไง เธอกัดปากแน่น ลมหายใจร้อนจัด พ่นลงพวงแก้ม เสือขาน คอมกลางลำตัว ใช้น้ำหนักที่มากกว่า เกี่ยวขา อีกมือ ลูบต้นขา ดึงผ้าซิ่นขึ้น วางมือสากลงผิวเนียน ไอ้ชั่วช้า ไอ้ ด่าแรงๆ เขาตะคอก มือกำผ้าซิ่น หมายใจจะดึงขึ้น ก่อนจะชะงักไปครู่หนึ่ง สุภาพบุรุษมิควรทำเช่นนี้ แต่เขามัน แค่โจรถอย และเธอ คือสิ่งของแลกเปลี่ยน จึงพ่นลมไม่แยแส ในเมื่ออยากลองดี ฉันจะให้หล่อนได้เจอจนสาสม เสือขานก็เป็นดังผู้ชายคนหนึ่ง เมื่อพาซินเลื่อนลงพ้นสะโพก สิ่งที่เห็น พาให้ร่างแกร่งสะท้าน สูดลมหายใจ กันบางสิ่งที่พุ่งอยู่ข้างใน ใจที่คิดว่าแกร่ง กับแกว่งดังเปลวไฟใต้ลม วานิดา ตะกายมือคว้าได้โถน้ำสังกะสี สาดคมไปด้านหลัง แต่เหมือนยิ่งลาดน้ำมันเข้ากองเพลิง อีฮา เขาตะคอกดังลั่น ดึงผมเธอขึ้น โอ๊ย อยากเจ็บตัวจริงๆใช่ไหม ฮะ กูเตือนมึงแล้ว แต่เหตุการณ์ภายในห้อง ยังไม่ทันปะทุเดือดมากไปกว่านั้น เสียงปืนด้านนอกหน้าซ่อง ดังขึ้นหลายนัด โถ่เว้ย เขาปล่อยผมวานิดา โน้มตัวหยิบปืน ทว่า กลับช้ากว่าหญิงผู้ดี ที่ร่างเล็กคล่องแคล่ว เธอกระโจนหยิบปืนกลับแน่น หันไปกระบอกสันเทา ชี้ตรงกลางหน้าผากเสือขาน ริมฝีปากคู่งาม สั่นละลิก แต่เสียงกลับกล้าว ถ้าเข้ามา ฉันยิง เสือขานหยุดกึก ใจหายวาบวูบหนึ่ง ไม่ใช่เพราะกลัวตาย แต่เพราะในตาคู่นั้น ดวงตากวาง ที่ทั้งหวาดหวั่น ทั้งแข็งขืน มันเหมือนภาพในอดีต วันที่แม่ยังมีชีวิตอยู่ วันสุดท้าย ที่เขาเห็นรอยยิ้มกว้าง กลิ่นมะลิ ยิ่งเกลียด ยิ่งอยากผลักไส แต่กลับยิ่งถูกดึงดูด เขาขยับดวงหน้าคมสัน โน้มเข้าใกล้ทีละน้อย หัวใจเขาวูบไหว กระทั่ง หน้าผาก แนบปากกระบอกปืน เย็นเฉียบ ริมฝีปากโค้ง ยิ้ม แต่แววตาแข็งกระด้าง เอาสิ ยิงสิ เขากระซิบต่ำผ้า ออกจากอก เหมือนคำท้า แต่ลึกๆ เขากำลังสั่นไหว ถ้าเธอลั่นไกจริง เขาจะยอมให้เธอฆ่า อย่างน้อย ก็ตายด้วยมือของ เมีย ที่ชะตาโยนมาให้ ใช่คนอื่น วานิดากัดขอบปาก นิ้วเปียกเหงื่อ ขยับไปมาลังเลใจ สะดุ้ง เมื่อมือคล้ำ กระชับปากปืน เขย่าเร่งให้เหนี่ยวไก เธอจ้องแสงตะเกียงเจ้าพายุ ที่สะท้อนกลางในตาคู่นั้น เขามันน่ากลัวเกินไป อย่านะ เสียงหวานลึกในลำคอ เขากระชากปืนกลับ เธอผวา ดวงตากวางเบิกกว้าง ถัดถอยหลัง เสียงเขาขึ้นไกลนก เธอกระพริบตาหยุดชะงัก ไอเย็นเยียบ ไหลไปทั่วล่าง ปากกระบอก หันกลับมาที่เธอ จ่อนิ่ง ตาของคนตรงหน้า คมกริบดุจเสือ ไม่ไหวติง หากคิดจะทำ อย่าลังเล จำไว้ โจรหนุ่ม มองในตาแข็ง เกินหญิงผู้ดีทั่วไป เธอเคยผ่านเหตุการณ์นี้มาก่อน แต่เวลานี้ หน้าสิวหน้าขวานเกินกว่าจะใส่ใจ เขาลุกขึ้น วิ่งไปทางหน้าต่าง ใช้ปากกระบอก แง้มบานไม้ ส่องปืนลงด้านล่าง วานิดาค้อมตัวลงหมอบ ยกมือปิดหูหวีดเสียงลอดลำคอ แล้วถูกเขากระชากข้อศอก ดึงลุกขึ้น พาไปทางประตู เราต้องออกไปแล้ว ไอ้แก่นมันพาพวกมาด้วย ไอ้แก่น เธอพึมพำคล้ายถาม แต่เสือขาน ไม่ได้ยิน เพราะในเวลานี้ เสียงลูกโม่ดังสนั่นด้านนอก กบทุกเสียงมิด กลิ่นดินปืน คลุ้งในอากาศ เขาทุ่มความสนใจ พาเมียพระนคร ฝ่าดงหากระสุน ออกไปให้ได้ โดยยังมีลมหายใจทั้งคู่ โจรเถื่อน ยกเท้าถีบประตูห้อง กระชากข้อมือเธอออกวิ่ง ลางละหงของวานิดา ถลากระเซาะกระเซิง เท้าเตะโดนตะเกียงเจ้าพายุ เทกระจาด น้ำมันก๊าซ ไหลออกพร้อมไฟ ที่ลามอย่างรวดเร็ว เธอเบิกตา ไฟ เสียงของเธอ เบาดุจลมพัด โจรหนุ่ม ดึงเธอจนชิด ทั้งผลัก ทั้งพาวิ่ง ขณะที่ยิงออกไปอีกหลายนัด วิ่ง คุณหญิง วานิดาไม่รู้ตัวเอง ว่ากำลังทำอะไรอยู่ ทว่าสัญชาตญาณเอาตัวรอด ทำให้เธอเชื่อฟังเสือขาน ออกวิ่งเต็มฝีเท้า ตามเขาไปติดๆดังเงา มือปิดหู แต่ไม่อาจป้องกันเสียงกัมปนาท ปืนสั้นยาว ที่ระดมมาทุกทิศทาง จนหูเธออื้ออึง ร่างของเธอถูกลาก กระทั่งถึงม้าตัวใหญ่ ถูกจับโยนขึ้น โดยมีเขาโดดซ้อนหลัง ไป เสือขานตะโกนก้อง ยิงปืนขึ้นฟ้าหนึ่งนัด เอี้ยวตัวกลับไป ลั่นไกอีกเกือบหมดลัง เพิงปืนลูกโม่ พี่ลดา ของของฉัน เธองึมงำ เอี้ยวคอไปด้านหลัง ผันตาเบิกโพง ซ่องนางเอียด ที่เธอเกือบเสียตัว กำลังกลายเป็นทะเลไฟ สีแดงฉาน พร้อมควันขาว พุ่งสูงเสียดฟ้า ท่ามกลางความมืดมิด ของหมู่บ้านเล็กๆลับเหลี่ยมเขา กลางป่าลำเนาไพร ห่างไกลจากความศรีวิไลพระนคร กองโจรเสือขาน นับสิบชีวิต ควบม้าเข้าสู่แมกไม้ป่าดิบ ทิ้งไว้เพียงรอยเท้า และเสียงกีบกระทืบลงฝีตีน กึกก้องพนา กลิ่นไม้ไหม้ ยังคลุ้งอวนในอากาศ แม้ว่าม้าควบผ่านมาได้สักพักแล้ว ท่อนแขนแกร่ง โอบรัดเธอไว้แน่น ดั่งกำแพงคุ้มภัย ทั้งที่ตัวเขา คือภัยใหญ่หลวงของเธอในตอนนี้ แผงอกด้านหลัง ร้อนเผา ดุจกองไฟซ่องที่จากมา เสียงม้าแข่ง กับเสียงชีพจรที่ยังเต้นแรงในอก อ้อมแขนแกร่ง ลัดร่างเล็กของคุณหญิงแน่น ความหวาดหวั่น จากภัยเสือแก่นยังไม่จาง เสือขาน ก้มลงสูดกลิ่นมะลิอย่างกระหาย ใจที่โหวงเมื่อคู่ค่อยกลับมาเต้นเป็นปกติ เพียงไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้น ที่เขาเจอเธอ ทว่า เหตุการณ์เฉียดเป็นเฉียดตาย ทำเอาชีพจรเขาหล่นวูบ หากเธอตกไปอยู่ในมือของโจรชั่วนั่น เธอคงยิ่งกว่าตกนรกทั้งเป็น ดอกไม้ในมือเขานี้ คงไม่มีวันเบ่งบานได้อีก เหลือเพียง กีบชอกช้ำ คามือโจรแก่น แล้วเขาเล่า เสือขาน เอี้ยวหน้าไปทางเสือศักดิ์ที่ลอบมองเขาเป็นระยะ ทั้งที่อ้อมแขนของเพื่อนตายกำลังลัดล่างอีกคนไว้แน่นเช่นกัน วนิดา หม่อมราชวงศ์สูงศักดิ์ จะชอกช้ำคามือเขาหรือไม่ แต่จะให้เขา ส่งเธอคืนพระนคร เขาทำไม่ได้ พ่อของเธอ ตั้งใจให้เธอเป็นใบเบิกทาง ลุ่มน้ำขนของเถื่อน เขาจะใช้เธอจนคุ้มค่า แม้ต้องกลืนน้ำลายตัวเอง ไฟเมื่อหลายปีก่อน เคยดับเขาไปครั้งหนึ่ง ไฟคืนนี้เกือบทำได้อีกครั้ง แต่เขา ยังคงลอยอยู่ในเปลวแค้น และยังไม่รู้ว่า จะมีสิ่งใด ดึงเขากลับมาได้ ทว่า เสือขานจะไม่ยอมดับ ไม่ว่าเขาต้องใช้เธอ หรือด้วยเลือดของใครก็ตาม
ต้องการซื้ออีบุ๊ก หรือฟังนิยายเต็มไม่ตัด เอ็น ซี สามารถกดโหลดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้วิดีโอ แล้วพบกันในตอนต่อไปกับช่องฟังนิยายรักพริมริน
กลิ่นหวานหนึ่งน้อยนิ่ง ในสายลมเอื่อยปรินในสวงอกเพลอรำพึงด้วยรอยยิ้มคล้ายกลิ่นอดีตแสนหวานละไม